เอาละครับ วันนี้เราจะมา reaction Skibidi Toilet เป็นซีซั่นที่ เจ็ด All Episode นะครับ คลิปนี้ยาว ยี่สิบ นาทีนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ไปครับทุกคนครับไป เปิดมามีพี่ โอ้ เป็นเหมือนน้ำน้ำหรือเปล่า อะไรอะ emergency อะไรทุกอย่างนะฮะ อ่ายังไงต่อ มาที่หน้าประตูนะครับ หน้าประตู ยังไง เปิดพุ่มไม้ และเจอคำว่า Drillman under อะไรนะ อะไรเป็นสำนักงานของเผ่าดิวแมนหรอ หรือจังไดนี้ อ่า โอ้ นี่ไง เผ่าดิวแมนกำลังวิ่งมา แบบขาเป๋ ไปแบบไม่รีรอ โอ้ อุ๊ย เอ้า เฮ้ย เหลือดิวแมนหลายตัวอยู่นะ ห้าตัว เออ มีคนนี้มา ยังรอดไหมโอ้ยังยิงได้อยู่ โอเค แล้วก็มีคนวิ่ง โอ้ยเอ้ย มีหลาย มี มีเผ่าสว่านหลายตัวอยู่ โอเค เอ้ย รอดไหมเนี่ย โดนกัดแขน ไม่ โอ้โอเค ตัดแขนตัวเองทิ้งออกมาแล้วก็วิ่งหนี โอเค ถือว่ายังรอด แล้วยังไง โอเค แต่ว่าเผ่านี้ไม่อยากคุยด้วยแล้ว นะฮะ ยังไง เศร้ากับแขนขาด แต่ว่าก็ยังขึ้นเครื่องบินอยู่ เออ แปะมือแล้วก็ปิดแม่งเลย ขอมือได้ไหม ให้อภัยเธอ ไปแล้ว โอ้ Skibidi สายตาแบบตาเดียวตา เออ ไม่นะ เอาโฆษณา อะไรครับเนี่ย โอ้โห โอ้ยิงระเบิดใส่แล้ว ยังไงเนี่ย โอ้โห ยิงเหลือน้อยๆอยู่อ่ะ อะไรครับเนี่ย What the heck โอ้ยยังมีคนรอดอยู่ใช่ไหม หรือยังไง โอ้ Skibidi นี่มันเอาเอาใหญ่แล้วนะ มันเอาใหญ่แล้วนะ ใครมาชน พี่คิริโตะหรือไง เออ ชนเลย โอ้ เป็นน้ำแข็ง พี่คิริโตะแน่นอน อย่างนี้ อ่าฮะ อ่า จริงด้วย จัดการพี่คิริโตะ จัดการแม่ง มันบังอาจ โอ้ มันหาย มันหายเย็นได้ด้วย มันหายความเย็น มันหายแช่แข็ง โอ้ มันจิ้ม ไม่ อย่า Come on โอเค ยิงปากตา โอ้ ตาแข็งเลยทีนี้ ขี้ขาดตาแข็ง ไม่ใช่ พี่โตยังอยู่ไหม โอเค ยังรอดอยู่ โอ้โอ้ลูกตา มันเป็นลูกตาเดียวด้วย โอเค พี่สว่านบอกว่าเข้าไปกันเถอะ โอ้แต่ว่าพี่คิริโตะเจ็บอยู่ โอเค พี่สว่านกำลังปิดประตูให้ โอเค ปิดประตูเรียบร้อยอู้มันตาเดียวด้วย มันเป็นออกเป็นสักอย่างนะทุกคน มันเป็น Skibidi Orc นะฮะทุกคน โอ้ยตัวนั้นก็จะผ่าเข้ามา ไอตัวนี้ก็จะเข้ามา โอ้แย่แล้วจะรอดยังไงนี่ ฮะ เดี๋ยวข้างนอกมันเงียบๆเหมือน เหมือนมีคนมาช่วยป่ะ จริงด้วย อ่าฮะ ใครเนี่ย ฮะ ใครอะทำไมมัน เผ่าสว่าน อู้ assassin สว่านแมน สุดเท่ What the heck โหมันมาแล้วมันเหมือนซอมบี้สักอย่าง น่าเกลียดน่ากลัวบอกเลย แต่ว่าพี่แกมามันโคตรเท่เลยอะไรวะเนี่ย Assassin Dude What the heck โอ้โอ้นี่มันพันธมิตรกับ ที วี Man บอกว่าเอาที่วับไปช้าเอาเอาเอาที่วับไปใช้ซะ อ่าไปพร้อมกันเลยจ้า ไปพร้อมกับควัน โอ้โห แม่งอย่างเท่อะไรวะเนี่ย ไหนดูหน่อยซิพลังของแก โอ้ กระโดดถีบปากปากแหกอ่า จะมาฟันจะมาสู้จะมาเซ่ บอกเลย อืม จิ้มปากจิ้มตาอ่าฮะอือยังไงจ๊ะ จะสู้เหรอฮะอืม ไม่ไหวหรอก โอ้ย จะสู้เหรอทำไม Skibidi มันแบบมีแขนมีขาแล้วมันดูแบบ มันดูเป็นมนุษย์ขึ้นอ่ะนะทุกคน แล้วเพลงแม่งอย่างอินเดียเลยต้องต้องต้องอินเดียแบบอียิปต์อินเดียเออ ยังไงถอดหมวกโคตรเท่ อะไรวะเนี่ย มีหนามมีตุ้ม มีบรมตุ้ม What the heck แลกไง ตอนนี้สั่นสะเทือนเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเสียงนี้มันพี่สว่านมา เอาแล้ว เร็วรีบหนี พี่สว่านแกกลับมา ไม่รู้ว่าแกจะสนใจหรือเปล่า โอ้กำลังทำอะไร อ๋อ พี่สว่าน ธรรมดาแกกำลังมามองว่าพี่ใจแอนเอ้ยพี่ไททันกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อฮะ อ่า ขุดดินเลยตอนนี้ นี่ไง มีระเบิดติดอยู่ยังไงต่อ พี่ทีวีมา โอ้ถือดาบโคตรเท่ อะไรวะเนี่ย โคตรเท่ โอ้เอาดาบมาให้ โอ้โคตรเท่ อะไรวะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว what the heck yeah yes อ่า ตอนนี้เล่นปากกาที่มันทำให้ล่องหนได้ อ่าฮะ ใส่เข้าไป อะไรเนี่ย โอ้มันมองไม่เห็น อ่าฮะ มีคนกำลังแอบเข้ามา โอ้ นี่มันพี่สำนักงานแฮกเกอร์นี่นะ อ่าฮะ แล้วยังไง แล้วเสียงทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วยโอ้ มันเหมือนจะจับได้ แต่ว่ามันจับไม่ได้ มันมันถืออะไร มันคือ เค เอฟ ซี หรือไงเนี่ย โอ้รีบวิ่งเข้ามา อ๋อฮะ ถือว่ายังเข้ามาได้อยู่ โอ้ นี่มัน ศูนย์แบบ แฮกเกอร์นี่นะ ไม่กินเฟรนช์ฟรายนะทุกคน สุดยอด โอเคมันเหมือนจะรู้แต่มันก็ยังไม่รู้ว่ามีคนกำลังแอบมาแทรกแซง ไหนมาดูข้อมูลสิ G-Man Apocalypse Apocalypse ฮะ อ่า เกิดเหตุด่วนแล้วเกิดเหตุด่วน เรียบย้ายเร็ว พี่สว่านกำลังจะมา ย้ายสำนักงานเร็วๆเดี๋ยวไม่รอด อ่าแล้วพี่นาฬิการุ่นใหญ่จะเอาไง ไปด้วยกันไหมคะ ไปตรงนู้นด้วยกันไหมคะ โอ้แกไม่ไปนะเนี่ยดูทรงนะ แกฝากทุกอย่างไว้กับพี่ผู้หญิงบอกว่า ฉันอยู่ที่นี่เองจะอยู่สู้กับพี่สว่าน โอ้ยังไงพี่สาวจุ๊บไหม จุ๊บเลยหนึ่งที โอ้ที่ผ่านมานั้น ฉันชอบเธอมาตลอดเลยนะ โอ้ ไม่นะ เดี๋ยว
Your actions happens like clockwork.
อี ห่านี่มันมาอีกแล้ว
As was expected from a legion of clones.
อีม่วง อีม่วงมันมาอีกแล้ว
Be a villain
แต่ซับมันไม่ขึ้นอะไรวะเนี่ย
is really scary, you know. How much?
โอ้มันเอาระเบิดมา มันมีพลังเป็นระเบิดนะทุกคนมันบอกว่าไอ้ห่านี่จะมาสู้กับฉันหรออย่ามาสู้เลยแกมันกากเกินไปพี่สาวพี่อันนี้บอกว่าชีฟบอกว่าไปหลบที่นั่นที่หลังสมุดมันมีที่ซ่อนอยู่หรือว่าอะไรเออจริงด้วยไป
Ten seconds.
แล้วพี่นาฬิกาบอกว่าฉันจะสู้เองฉันจะสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งอ้าวมีคนซ่อนอยู่ตรงนั้นอ่าฮะนี่มันสองต่อหนึ่งถือมีดมาแบบตัวสั่นๆบอกว่าจะไม่ไปจะอยู่กับพี่นาฬิกาฉันเป็นองครักษ์
Don't be scared, little claw.
นี่แกจะเอาอย่างนี้จริงเหรอเนี่ย
Whatever happens,
จะสู้กับฉันจริงๆเหรอคะ
your friend destined
จะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอเฮ้อ
die anyway.
คิดว่าเก่งขนาดนั้นเลยเหรอคะอ่า ฮะอือหือจะอือหืออ่าฮะอะไรหนาเดี๋ยวพลังมันเป็นพลังระเบิดนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนพี่สว่านจะมาแล้ว
And is using it
พี่นาฬิการุ่นใหญ่ใช้พลัง แล้วก็ อะไรอ่ะทำไมสั่นอย่างนั้นอ่ะคือพี่สว่านมาแล้วใช่ไหมอ่ะ กดใช้พลังอะไรสักอย่างเดี๋ยวอย่ามาทิ่มหลังนะรู้สึกมันจะมาทิ่มหลังนั่นไงไอ้ห่าเอ้ยว่าแล้วมันต้องมาทิ่มหลังไอ้ห่าเอ้ย โอ้ยมันแทงโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมเอาเอาเอาตายตายเออตายทิ่มอกโอ้ยทำไมมันหักหน้าหักหลังกันขนาดนี้แล้ว โอ้ยตาย อีเจนี่มัน บงการ แม่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยหรือไงเนี่ย โอ้ยหัวหลุดเลย
And I thought your race was the most dangerous.
โอ้
Pathetic.
Let's just get this over with.
โอ้ยหัวพี่นาฬิกา หักขาด ตาย โอ้โห สำนักงานถล่มทลาย นั่นไงมาแล้วมาถล่มเมือง พี่สว่านมาแล้วโอ้ yes ตายเออตาย มาถล่มเรียบร้อยตาย โอ้พี่สว่านโดนปั่นหัวนะทุกคน โดยเจ๊ม่วงที่น้องๆได้บอกกันอ่าเจ๊ม่วงกำลังแบบ
Monster!
อ่าสนุกเลยทีนี้
Everything!
อ่าฉันจะควบคุมทุกอย่าง
Now, we can begin our conquest.
อ่าโฆษณาอีวีเอ้ยมาต่อ อีเจ๊มันเหมือนจะบอกว่าแบบว่า แม่งจะจัดการแม่งนาฬิกาแม่งทุกคนเลยประมาณนี้เปล่าวะอ่าตอนนี้สกิปปี้ดี้กำลังเดินมาอะไรอ่ะ มันเป็น เรื่องราว ในตอนที่ episode ที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ หยุดเวลา เอ้าหยุดเฉย
It's nice to finally see some.
ดีใจที่ได้พบนะในที่สุด
We have
เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกมากมายอ่ามีซับขึ้นฉันรู้ว่าคุณสับสนจะเป็นเพื่อนยิ่งใหญ่เอาแหละในใหญ่อนาคตไม่พูดมั่ว
I'll be quick because it's not
ฉันจะรีบ
time I'm doing it.
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
Sound weird, but the leader of the Skibidi Toilets for now
อาจจะฟังดูแปลกๆแต่ผู้นำสกิปปี้ดี้ตอนนี้ไม่มีแม้แต่
the purple woman.
อ๋อ
And this time she will very soon.
ผู้นำเป็นไอ้ม่วงใช่ไหม มันจะโจมตีฐานเรา
Our chief's
และทุกคน
and he actually managed to defeat the Purple Lady.
อ่า ทุกคนจะเอาชนะ
Problem is that she's
ม่วงจริงๆอะไรวะเนี่ย
teleported with the device on her hand.
มันแปลมั่วๆทุกคนรู้ไหมก่อนหน้าคุณฉันขอให้ผู้หญิงนาฬิกา
Use your gun at the moon.
ใช้ปืนของเธอขณะ
Caught the one I asked the buff.
ก่อนที่วิ่งทำลายมันแปลมั่วไอ้ตัวขนาดนี้วะเนี่ย
And before
เออเอา
when it happened for the first time,
เออ
I used my last strength to sacrifice myself.
เออมันจะใช้พลังของมันเสียสละตัวเอง
Because all
ความพยายามของฉันฟื้นขึ้นมา
the second try failed worse than I could even imagine.
โว้วโว้วโว้วอ๋อไอพี่คนนี้ที่มันที่มันใช่ไหมที่มันใช้ยานที่แบบโคตรเท่อะเออในตอนที่มันสู้ตรงสะพานใช่ไหมโคตรเท่อะเออ
Try. Life. I could try more.
อ่ะ
But I'm afraid as long as I'm stuck in this loop, I might reach my limits eventually. But I believe we can change everything. Before Chief starts using his powers, you must kill him. That lady said she will hunt down every last clone, and after terminating us, she'll go for the rest. But if you kill our leader right in front of her eyes, the least thing she does is forgetting about us for a while, putting her mind, her mind at ease. And that's what we exactly need. Having enough time to fully revive our Titan.
เอ้ย เอ้ย พูดคุยแบบภาษานาฬิการิงริงริง
That thing, that thing will slaughter all the other Titans.
และนั่นจะสังหารไททันทุกตัวทั้งหมด ฉันเคยเห็นมาแล้วเออ
Even if that means we have to sacrifice our strongest,
อ๋อฮะ
our leader.
ผู้นำของเขาของเรา อะไรอะพูดแบบกริ๊ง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 
I know you say that.
ฉันรู้ว่าคุณจะพูดอย่าง นั้น
I've asked others for this.
แต่ความสามารถมันไม่เกี่ยวอ๋อฮะอย่างนั้นอย่างนี้โอเค
However, you
เออเอาพูดไป
Fox's powers.
พูดแบบยาวมาก
Pressing that watch on your arm. Almost a useless ability against the toilets, but for such a situation, it can change everything.
อ่า
The blocking is temporary, but it provides enough time for you to have a job. I know, I know. Sorry, I'm sorry. But in that, in that case, I'm not, I'm not asking anymore. In the right time, and in the right place, you will do the right thing. Lock, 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 lock.
เนี่ย มันก็เลยมาฆ่าพี่อันนี้นะฮะ เพราะว่าพี่อันนี้มาบอกใช่ไหม อ่ายังไงต่อ ด็อกเตอร์มาพร้อมกับบริการดด็อกเตอร์กำลังแอบมามอง พวกนี้กำลังคุยกัน ให้ส่งสัญญาณไหมไม่ต้องส่งนะฮะ อ่ายังไง วันนี้มันด็อกเตอร์สมการคุยกับด็อกเตอร์สมการตอนนี้เอาพวกคนที่ อยู่บนเครื่องบินเอามา โอ้ ทุกคนกำลังเศร้า มันบอกว่าด็อกเตอร์ไม่น่าไอ หัวหน้าไม่น่ารอดแล้ว อ่า เผานาฬิกาเหลือแค่นั้นแล้วโอ้โห โอเคพี่ทีวีวะไป โอ้โห นี่มันทีวีตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ยเออจริงด้วยโอ้มาแล้ว ถึงเวลาแล้ว ใช่ไหม เปิดเลยทีนี้ มีใครอยู่เป็นจอจอทีวีสักอย่าง อ่าฮะ เปิดแสงที่แสนจะรุนแรง พร้อมโฆษณาไอ้เวนเอ้ยโฆษณามาอีกแล้วมืดแล้วไง อ่าตอนนี้กำลังโดนโจมตีแล้วไฟแบบรุนแรงมาก Skibidi ตาขาวมาโดน โอ้นี่โดนยิงยิงบอกเลยยิงหมดไม่สนลูกใครอันนี้โดนกลางโล่เหรอโดนยิงหัวยิงแหกเออบอกเลยนี่มันแฮกอะไรเนี่ยเออได้ปืนใหญ่มาบอกเลยยิงแม่งเลยตุ้ม แฮกเหรอโดนเลย โอ้ใครขับรถมาโอ้ทีวีนี่นา เหมือนจะเป็นพี่สาวทีวีนะทุกคนเดินมา ถีบหน้าแม่งเลยอ่ะพี่สาวโอ้ข้างหลังมาโอ้ยหัวมันบูบี้หัวมันแหลมโอ้มัน มันมันกัดปืนใหญ่เราไปใช่ไหม โอ้ยหน้ามันน่าเกลียดมากเลยแต่ว่าพี่นาฬิกามายิงให้โอเค ยังไง ทิมไหม เออแทงแม่งเลย อ่าฮะ โอ้แขนขาดเหรอเนี่ยโอเคต่อให้อยู่โอเค ยังกลับมาให้อยู่ นะทุกคน พี่สาวจัดการอีก พี่ speaker สาวก็มา Skibidi อ่า ตอนนี้มันกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่าง กดเลยอันตรายมาแล้วหรือไง อ่าฮะอ๋อไม่ใช่กำลังเข้าไปในห้อง เข้ามาปรากฏว่าอ่าเรียบร้อยแฮกเกอร์โดนจัดการไปเยอะโอ้ไอ้นี่นี่มัน ที่มันลักลอบเข้ามามันเป็นไอ้คนเดียวกันนะฮะที่มันเป็นปากกาโคตรโหดโอ้ assassin เข้ามา ตัวนี้พี่ assassin สว่านแม่งโคตรเท่แล้วทุกคน โคตรเท่กดไลค์ให้ อ่ะปังระเบิดวางระเบิดไว้บอกเลยใครจะมา ก็ต้องผ่านระเบิดไว้ก่อน กดไลค์ให้จ้า โอเค โคตรเท่เลยอะไรขนาดนี้ว่าบึกบึนมากอ่ะ อ่ะทางออกอยู่นู่น โอเคไป แม่งมันเท่อะไรขนาดนี้วะ อ่ะที่วาร์ป ยังไง เผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉินใช่ไหม อ่าฮะ ตอนนี้ถือปืนมา อ๋อยิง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 พี่สาว ไอ้นี่ Skibidi ตาขาวโอ้โอ้ดินสอฮะ ฮะ เผาอะไรวะเนี่ย เผาดินสอ โอ้โหมาเป็นโถมาเป็นร้อยมาเป็นพันโอ้ยมันเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เผาอะไรวะเนี่ยเผาดินสอ what โหสามารถรังสรรค์อาวุธมาได้แบบว่าแค่ขีดเขียนบอกบอกเลยโคตรโหด เอาหัวตัวเองเป็นอาวุธได้ด้วย <laughs> โอ้อะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ย อ้าวทิ่มตัวเองเฉยแต่ว่าก็ยังไม่ตาย คือมันเขียนซ่อมแซมตัวเองได้ด้วยโอ้เผ่าบ้าอะไรเนี่ย เผ่าอันนี้มันก็เก่ง อ่าฮะ ว่าไง เผ่า เออ ยินดีที่ได้พบนะกดตืดแล้วยังไง โอ้ระเบิดเลยอ๋อที่เขาวางระเบิดไว้ใช่ไหม โอ้นี่มันอะไรเนี่ยสกิปปี้ดี้หัวสมองน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนเป็นตัวข้างใครสักอย่างที่มันเฝ้าไว้ใช่ไหมเฝ้าสถานที่นี้ไว้แล้วมันโดนปลดผนึกมาเออโอ้ โอ้โห โคตรเท่ โอ้โหโดนแทงหัวระเบิดตาย
Greetings, Alliance.
ทักทายพันธมิตร
We have made it in time.
นี่ไม่ใช่ไททันเหรอ อ่าฮะ
Thank you.
ขอบคุณครับ เอาสมุด มาให้อ่าน
As it was predicted,
ตามที่คาดไว้เลย
G-Man Apocalypse is in their main headquarters.
G-Man อยู่ในสำนักงานใหญ่ของ
One last base.
พวกเขา หลักฐานสุดท้าย
Skibidi Toilet base number one located.
หมายเลข หนึ่ง
We believe that is where your female agent must be located.
เราเชื่อว่า นั่นคือสายรับหญิงของคุณ
However, we must focus on our main goal.
อะไรนะ เราต้อง มุ่งเน้นไปที่เป้าหมายหลักของเรา
G-Man Apocalypse Project
โครงการ G-Man ไม่สามารถปล่อยให้สำเร็จได้โอเคแล้วไง
cannot be allowed to succeed. Our mission is not rescue.
ภารกิจของเรา นั้นไม่ใช่การช่วยเหลือ โหมายืนกันเต็มเลย
We respect your decision.
เราควรตัดสินใจ
Be safe, and if anything happens,
ของคุณฮะเราเคารพการตัดสินใจของคุณ
we hope this can help.
ขอให้คุณปลอดภัยและหวังว่าจะช่วยได้โอเค เอาอะไรมาโอ้นี่มันคืออะไรอะปากกา อ๋อปากกาที่ไอ้กล้องมันได้มาก็คืออยากจากเผ่าพวกนี้นี่เองนะฮะเป็นเผ่าของปากกาใช่ไหม โคตรโหดเลยเผ่าปากกานี่คือแบบแขนขาดขาขาดก็คือก็ยัง เอามาซ่อมแซมด้วยได้นะทุกคนเออโดนแทงอกก็คือยังซ่อมแซมได้แม่งเผ่าอันนี้แม่งเก่งจัดเลยนะโอเคสำหรับวันนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอ้โหไปแล้วทุกคนไปครับทุกคนไป